แล้วผมจะเอาตัวรอดที่นี่ ที่เกาะร้างแห่งนี้ทุกค น
Oh my god.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่เกาะร้างแล้วครับ เกาะที่ไม่มีอะไรมีแค่ต้นไม้แค่ต้นเดียวครับทุกคน ซึ่งผมจะเอาตัวรอดยังไงแล้วผมจะทำยังไง ไปดูกันเลยวู้ก่อนอื่น มาดูที่เกาะนี้ มาดูที่เกาะนี้ ว่ามีอะไรมั่งมี อันนี้แล้วก็มีปุ๋ย แล้วก็มีต้นไม้หนึ่งอัน ก็มีขนมปังมีดาบ มีที่เกี่ยวข้าวครับ แล้วก็มีบล็อก obsidian บล็อกทองบล็อก เอ้ยใช่ รองเท้า แอปเปิ้ล แตงโม เกลือ ลาวา และฐานเปล่าสิบหกอันครับ แล้วก็ถ่านหกสิบสี่ก้อนต่ออัน แล้วก็ท็อตเจ็ดอันครับ แล้วก็ดินยี่สิบห้าอันครับ ยี่สิบห้าบล็อกครับ
Oh my god.
ซึ่งซึ่งของแค่นี้ก็อาจจะเอาตัวรอดได้ถึงหนึ่งร้อยวันนะครับทุกคน
Oh my god.
วู้ก่อนอื่นตอนนี้เป็นตอนคืน เราจะบัดทองครับฮุชชื่อโง่โคตรหวานโคตรเท่ โอ้โห โอเคครับ ถือเวลาตัดต้นไม้ วู้ฮู้เพื่อเป็นการประหยัดเวลานิ้วครับ โอเคครับ ผมตัดต้นไม้เสร็จแล้ว แล้วผมต้องตัดรองรองเท้า แล้วก็ตัดทุกกอโอเค แค่นี้ก็หล่อเท่แล้วครับทุกคน ใครที่ว่าผมหล่อเท่ กดหนึ่งครับทุก คนใครที่ว่าผมหล่อเท่กดหนึ่งนะครับ
Oh my god.
ไม่บังคับนะครับ แค่ถามเฉยๆนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตอนกลางคืน เราทำต้นตัดเตียงนอนแต่เราไม่มีเตียงนอน เราต้องทำอะไรดี แล้วอยู่ที่เกาะร้างไม่มีไม่มีเกาะไหนเลยนอกจากเกาะนี้เกาะเดียวซึ่งเราต้องปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบร้อยวัน ปลูกไปเลย โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อนก็มีดินหนูที่ห้าบล็อกนะครับทุกคน แล้วก็วาง วางตรงนี้ไปหนึ่งอัน โอเค แล้วก็วางอีกฝั่งหนึ่ง ทึบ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  ตอนนี้เรามีหินกันตอนนี้เราไม่มีหินเลย เพราะผมรู้ว่าหินหาหน้ามากแต่เราสามารถทำได้โดยการตักน้ำหนึ่งครั้ง แล้วก็ ด้านอันนี้แล้วครับทุกคนวู้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำที่ต่อไปนะครับ วู้ โอเคทำมาดีก่อน ขุดรูหนึ่งบล็อก แล้วก็เติมน้ำเข้าไปเติมลาวา เข้าไป ถ้าคลิปนี้เตรียมดับน้ำนะถ้าคลิปนี้เตรียมดับก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผม เพราะโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีครับทุกคนถ้าเตรียมดับก็ขออภัยด้วยนะครับผมเป็นบ่อยครับ โอเค แล้วก็ขุดบล็อก โอ้ โอเคแล้วก็วางบล็อก ถูกมั้ยนี่ น่าจะถูกแล้ว โอเค โอเคครับแค่นี้ก็ได้หินแบบไม่จำกัดแล้วครับทุกคน อันนี้ใครๆก็ทำได้ครับผมบอกเลยว่าใครๆก็ทำได้ครับ ก่อนอื่น เราต้องทำโต๊ะครับนะครับทุกคน โอเคโต๊ะครับ แล้วก็ บล็อกไม้ บล็อกไม้ไม้ก็วางวาง แล้วก็เอาโต๊ะครับไว้ตรงนี้แล้วก็ครับแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็วางตรงนี้แล้วก็ เอาไม้วางครับแบบนี้แล้วก็แบบนี้โอเค ค่อยๆวาง โอเคแต่แล้วครับแล้วก็ขุดบล็อกได้ อุ้ย โอเคสวย แค่นี้เราต้องมีหินแบบไม่จำกัดแล้วสบาย แม่ครับนี่โคตรโหดเลย ผิดกฎฟิสิกส์มากๆเลยครับทุกคนวู้ฮู้ขำจริงๆ เพื่อเป็นการด้วยเวลาหนึ่งนิ้วครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับทุกคนแล้วต่อไปก็ใช้โต๊ะครับทำเป็นเตาเผาแล้วครับทุกคน โอเค คลิปนี้มีเป้าหมายนะครับทุกคน เป้าหมายคือผมต้องหาเพชรให้ได้ภายในภายในวันนี้เอ้ยภายในหนึ่งร้อยวัน ถ้าหาถ้าหาไม่ได้ถือว่าคอนเทนต์นี้ จะจบทันทีแล้วก็ จะไม่มีคอนเทนต์นี้ต่อไปนะครับทุกคน แบบหนึ่งปีครับคอนเทนต์นี้จะไม่มีเลย คอนเทนต์แบบนี้ครับทุกคน โอเคครับ ผมก็ต้อนเอาเตาเผา เอาเอาไปทำอะไรเนี่ย <laughs> แล้วก็เอา เตาเผามาวางไว้ตรงนี้ แต่เราไม่มีอาหารเรามีแค่ขนมปัง อืมอร่อย โอเคครับ เฮ้ย ทุกคนครับ เห็นอันนั้นไหมครับทุกคน ผมเห็นไอ้ตนนั้นนะครับ แต่ผมไม่สามารถไปได้เพราะ ถ้าโดนน้ำถือว่า ถือว่า อี พี ถือว่าคอนเทนต์นี้จะจบทันทีครับ แล้วจะเปลี่ยนเป็น คอนเทนต์ใหม่ครับทุกคน ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เพราะเราอัดคลิปไว้แปดนาทีครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ดับห้าสิบวิครับทุกคน ก่อนไปเราต้องปลูกต้นไม้ครับ อันแน่ อันนี้ผมไม่เป็นคนทำครับนี่เพื่อนผมทำให้ครับ โอเคครับ ผมปลูกต้นไม้ครับหนึ่งตอนตั้ม งอต้นไม้โคตรเท่ โอเค ตอนนี้เราไม่มีข้าวเลย เราจะหาตรงนี้ครับ อืม โอเค เจอข้าวแล้ว อ่าตัวของก่อนอื่นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในที่ต่อไปครับ แล้วแต่เราวันนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ